โอเค นี่ยกไปเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบายรถของผู้ชายนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปถาม ทางผู้
รับฟังความคิดเห็นของฝั่ง อ่าเชิญเชิญเชิญผอ.กองช่างครับ เดี๋ยวรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนให้ให้เสร็จเรียบร้อยนะฮะ
นะครับซึ่งข้างหน้าเนี่ยก็จะชำรุดอยู่ตลอดเวลานะครับตรงหน้าอู่เนี่ยกับโลตัสเนี่ยก็จะเป็นแอ่งซึ่งเป็นที่ถนนต่ำนะครับ ก็
ขอขอชี้แจงเรื่องถนนนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ อันนี้ก็คือไม่เห็นด้วยนะคะ ที่จะเปิด ก็คือประเด็นเลยประเด็นหลัก
ที่ดิฉันได้ฟังนะคะ นาทีที่ประมาณที่นาทีที่หกที่เจ็ดท่านให้เหตุผลว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำมา
รถฉุกเฉิน คือผมก็ไม่รู้ว่าตอนเช้าพอดีไม่ได้ใช้เส้นทางนี้พูดตรงๆออกถนนใหญ่แล้วก็ไปเส้นกาญจนาเลย คือถ้ามันติด แต่ถ้ามันมีก็โอเคครับ ก็คืออันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ดีนะครับ ว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วรถสองประเภทนี้มันจะ ออกไปยังไงนะครับ โอเคครับ มีท่านอื่น ที่เห็นแย้งขอขอเป็นเหตุผลที่แบบรู้สึกมีผลกระทบกับตัวเองอะครับ
ท่านใดจะเสนอ
อยากให้ท่านสสได้ศึกษาข้อมูลจริงๆนะครับ เพราะว่า หมู่บ้านบัวทองของเราเนี่ยนะฮะมีทั้งหมดสองโครงการ สี่พันห้าร้อย หลังคาเรือน นะครับ สี่พันห้าร้อย หลัง
วัด หรือว่าใช้นนนท์เลยก็คือเข้ามาในนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องทะลุออก อันนี้คือคือเราเจอกันครึ่งทางไปส่งลูกหรือออกไปกาญจนาภิเษกอันนี้ก็คือหมายถึงว่าให้เข้ามาแล้วทำงานที่นี่หรือติดต่อราชการที่นี่ดังนี้หรือจะออกด้านนี้แต่ต้องการแลกต้องมีการแลกบัตรหรือประทับตาให้ผู้ที่มาติดต่อได้เข้าได้ออกได้ใช้ถนนเส้นนี้ไม่ใช่ให้ผ่าน
พอเลยลูกระนาดมานะมีการเบิ้ลเบิ้ลเครื่องเบิ้ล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 ปื๊ด นะแล้วทีนี้คนที่ใช้ทางผ่านขออนุญาตนะ มันไม่ใช่คนในพื้นที่ เป็นคนที่เลยพื้นที่เราเป็นเป็นผู้ผู้พึกษา
นี่ ขี้เกียจพูดนะ ขอบคุณมากท่านนายก
น้องประชาชนได้เท่าไหร่นะครับก็ จริงวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่มากันอย่างอุ่นหนาฝาครั่งนะครับแล้วก็ได้มองเห็นมิติ ความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในมุมต่างๆนะครับก็ยังไงก็วันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เข้า
เราจะประท้วงเราไปประท้วงทางหลวงนะ ให้ทำเกือกม้าหรือให้เปิดที่ยูเทิร์นตรงเลยวัดลาดประดุกไป อันนี้ จะโล่งเลยค่ะสะดวกกับทางคนลาดประดุกทางหมู่บ้านเองเห็นด้วยไหมคะ อันนี้คือการแก้ปัญหาโดย โดยเด็ดขาดเลย อันนี้นะคะ คือถ้าเปิดเส้นนี้ ยังไงก็ติด ติดอยู่บริเวณนี้แหละเพราะว่าอยู่ตรงคลองเนี่ยอยู่ตรงคลองบางไผ่เนี่ย แล้ว ประชาชนคนหมู่บ้านบัวทอง รับสถานการณ์แบบนี้มาหลายปี ทุกซอย คุณเข้าไปได้ทางออกหมู่บ้านบัวทองมีตั้งหลายที่คุณจะไปออกหน้าหมู่บ้านแต่ว่าไปติดกันอยู่ที่เดียวหน้าหมู่บ้านและคลองบางไผ่ ไปลงแก๊ส พอเข้ามาเสร็จคุณก็เบี่ยงออกตรงสนามแบดได้ แล้วก็ออกตรงคลองถนนได้ตรงนั้นก็ออกได้มันไม่จำเป็นว่าที่จะต้องมาใช้สถานที่ราชการตรงนี้ ถ้าคุณลองมาดูว่าสถานที่ราชการตรงนี้สมมติหนึ่งเช้าเลยช่วงเร่งด่วน ถ้าติดถามว่าถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมารถดับเพลิงออกแบบไหน เกิดแบบว่าคนป่วยฉุกเฉินรถฉุกเฉินออก ใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วทุกวันนี้คนในหมู่บ้านบัวทองไม่เคยร้องเรียน ออกจากหมู่บ้านไปทำงานใช้เวลา ยี่สิบ นาทีกว่าจะถึงปากซอยไม่เคยพูด ตรงนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วเราไม่เห็นด้วยเลยจริงๆเราเอาไปประท้วงเปิดเกือกม้ากันดีกว่า หรือว่าเปิดช่องทางช่วงเราเร่งด่วน อันนี้ ก็พูดแค่นี้เนาะ เอาตรงนี้แหละแค่นี้เอาเนื้อเนื้อเลยค่ะ
ลงติดแงกแน่นอน รวมทั้งคลองบางไผ่และคลองถนนด้วยบ้านบัวทองประกอบไปด้วยสองข้างประกอบไปด้วยคลองทั้งคลองถนนและคลองบางไผ่ ติดมากอยู่แล้วครับถ้าเราเปิดเส้นทางนี้ถามว่าท่านที่ใช้เส้นทางตรงนี้ นะฮะ ไปแล้วท่านจะออกตรงไหนครับท่านก็เราก็เดือดร้อนอยู่แล้วท่านก็มาเพิ่มความเดือดร้อนให้กับพวกเรา อีกนะฮะ อ่าฉะนั้นนะครับพวกเราเนี่ยนะฮะพอบอกเรื่องนี้มีคนที่จะขอให้เปิดเส้นทางเพราะว่าถ้าท่านผ่านทางเทศบาลออกไป รับรองนะฮะท่านไม่ย้อนกลับทางเก่าแน่นอน ท่านก็ต้องออกไปผ่านในหมู่บ้านบัวทองหรือว่าคลองถนนหรือคลองบางไผ่ ซึ่งเป็นปัญหาของพวกเรามานานเป็นสิบสิบปีแล้ว นะฮะเราต้องไปแก้ที่ต้นเหตุ นะครับต้นเหตุของท่านที่ไม่สะดวกในการเดินทาง นะครับท่านอย่าเอาความเดือดร้อนของเรามาเพิ่มให้เราเลยครับ อยากให้ท่านไปสำรวจจริงๆคนที่อยู่หมู่บ้านบัวทองจะทราบดีเลยว่าติดมากครับ ผมเดี๋ยวนี้นะฮะเป็นพ่อค้าต้องไปตลาดตอนเช้า ผมออกสองข้างเลยฮะลองดูหมดติดครับ คลองถนนนี่ติดยาวเลยนะฮะใครลองใช้ดู นะฮะคลองบางไผ่ก็ติด แล้วถ้าท่านกลับมาเสริมตรงนี้อีกนะครับขอให้พิจารณาให้ถี่ถ้วน อย่ามาเพิ่มความเดือดร้อนให้พวกเราเลยครับเราเห็นใจนะฮะท่านที่มาร้องขอให้เปิดเราเข้าใจเราเห็นใจแต่ท่านก็ต้องเห็นใจเราด้วย นะครับ สี่พันห้าร้อย หลังคาเรือน ผมเฉลี่ยว่ามีรถในหมู่บ้านใช้ถนนเส้นนี้ เอาสักครึ่งหนึ่งเกินครึ่งหน่อย สองพันห้าร้อย คันต่อวัน นะครับ สองพันห้าร้อย คันต่อวันที่ต้องใช้ถนนในหมู่บ้านบัวทอง นะครับลองฝากพิจารณา อยากให้ท่านอื่นมีความเห็นแบบนี้เขาจะได้เข้าใจในความรู้สึกของคนหมู่บ้านบัวทองอยู่กลางเกาะเลยครับสองคลองประกบ เราไปไหนไม่ได้ นะฮะแล้ว โรงเรียนกสินธรเองก็ไม่มีวิธีการบริหารจัดการเรื่องรถให้พวกเราเลย นะฮะรถที่เข้ามาในหมู่บ้านบัวทอง ครับ ไม่ใช่รถของคนในหมู่บ้านอย่างเดียว เป็นรถของคนนอกหมู่บ้านแต่เราโชคอาจจะไม่ดีตรงที่ว่าโรงเรียนดันมาอยู่ท้ายหมู่บ้านสุดถนนเลยนะครับโรงเรียนกสินธร แล้วเขาเข้าไปแล้วนะฮะเวลาเขาออก ถามท่านที่มาส่งลูกที่กสินธรที่ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านเวลาเข้าไปส่งลูกแล้วขาออก ไม่ออกแน่ครับคลองถนนกับคลองบางไผ่ ออกกลางหมู่บ้านของเราเลยครับ ผมใช้ถนนทุกวัน ครับ ติดแน่นอนครับฝากกราบเรียนไว้เท่านี้แหละครับให้เห็นใจพวกเราด้วยเราเห็นใจท่านนะครับเพราะว่าเด็กๆต้องไปโรงเรียน นะฮะเราเห็นใจแต่ถ้าเปิดตรงนี้เมื่อไหร่ ครับ จะใช้คำว่าวินาศสันตโลถนนดีไหมครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เช้าก็คืออ่าหกโมงถึงเก้าโมงเช้า แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ใช้เส้นทางนี้แล้ว จะใช้อีกทีก็คือตอนเย็น บ่ายสามโมง นะคะ ก็หลังจา จากนั้นก็ก็ใช้ได้ปกติ ก็ไม่เห็นมีอะไรจะติดนะคะ ตอนนี้ก็อยากจะถามว่าเออ บางรักพัฒนากินพื้นที่แค่ในหมู่บ้านบัวทองเหรอคะ อ่า หมู่อื่นใช้ไม่ได้เหรอคะ ค่ะถามแค่นี้ค่ะ แล้วอีกอย่างเรื่องถนนที่บอกว่า มีหลายเส้นทาง กองช่างเคยไปสำรวจไหมคะ เส้นวัดลาดปลาดุกถนนชำรุด เส้นโรงแก๊ส ถนนก็ชำรุด เส้นณนนท์ก็ชำรุด แล้วทุกเส้นก็จะมาติดเป็นใยแมงมุมอยู่ตรง กสินทร ซึ่งก็แค่ช่วงเวลาหกโมงถึงเก้าโมงเช้านะคะ หลังจากนั้นก็คือผ่านได้ปกติ จะเป็นไปได้ไหมเปิดสักหกโมงถึงเก้าโมงเช้ารอบเช้านะคะ รอบเย็นก็สักบ่ายสองถึงสักหกโมงเย็นได้ไหมคะ แค่ระบายรถให้ อ่า สะดวกไม่ได้เปิดทั้งวัน ซึ่งในอดีตก็เปิดหกโมงเช้าปิดหกโมงเย็น แล้วก็ไม่ได้เปิดทุกวัน เปิดแค่จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ปิดนักขัตฤกษ์ก็ไม่เคยเปิด อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องอ ที่ออกกำลังกาย ประตูมีสองฝั่ง สมัยก่อนก็เข้ามาออกกำลังกายได้ แต่ตอนนี้ต้องเข้าข้างหน้า อย่างในกรณีที่เรามาติดต่อราชการ เคยเข้าประตู ทางฝั่งลาดปลาดุกได้ ก็เข้าไม่ได้ ก็ต้องมาเข้าข้างหน้า ถามว่า เขตบางรักพัฒนาใช้ประตูได้ทั้งสองทางจะเป็นไปได้ไหม แล้วสมมติฝั่งเนี้ยทำใหญ่โต ทำไมเลี้ยวเข้ามาเข้าไม่ได้ ค่ะ แค่นี้ค่ะ
ผมมาซื้อที่ตรงนี้สิบสามไร่ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นที่จุดจบอยู่แค่นี้ พอผมมาสร้างเทศบาลเสร็จผมก็ทำสะพานเชื่อม เพื่อให้คนในหมู่บ้านบัวทองเวลามาติดต่อราชการ ซีกหมู่บ้านบัวทองซึ่งเป็นมีหมู่บ้านอยู่ สองพัน ถึง สี่พัน หลังเนี่ยเวลามาติดต่อก็ได้เข้าช่องนี้เลย ซึ่งเมื่อก่อนผมใหม่ๆเนี่ยผมเป็นคนเปิดให้ให้ใช้เส้นนี้นะแต่ว่าให้อ้อมข้างหลัง นะพอผมไม่ได้เป็นนายกดร.โพธิมาเป็นนายกเขาให้เปิดด้านหน้า เปิดวิ่งผ่านหน้าเลยทำไมผมเนี่ยให้วิ่งอ้อมมามาตรงนี้แล้วมันเลี้ยวตรงเนี้ย แล้ววิ่งอ้อมหลังตึกแล้วไปออกไอ้ตรงประตูไอ้ตรงงานป้องกันแล้วก็ออก ซึ่งตรงนั้น นะรถที่เข้ามาก็ปฏิบัติแต่ท่านรู้ไหมว่า เวลารถวิ่งเข้ามาข้างในเนี่ย พอเลยลูกระนาดมานะมีการเบิ้ลเบิ้ลเครื่องเบิ้ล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 ปื๊ด นะแล้วทีนี้คนที่ใช้ทางผ่านขออนุญาตนะ มันไม่ใช่คนในพื้นที่ เป็นคนที่เลยพื้นที่เราเป็นเป็นผู้พฤกษาไปตรงนู้น บางคูรัฐผู้อะไรพวกนั้นที่ใช้เป็นทางผ่าน ที่ใช้เส้นนี้เป็นทางผ่านเนี่ยเพราะว่าพอมาออกถนนเส้นคลองไอ้คลองบางไผ่เสร็จแล้วมันจะไปลอดใต้สะพานแล้วเลี้ยวออกไอ้ตรงรถไฟฟ้าออกไปเลย ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไอ้ตรงบ้านกล้วยเนี่ย เส้นวราประดุกท่านรู้ป่ะหมู่บ้านขึ้นเป็นร้อยนะ หมู่บ้านขึ้นไปร้อยหมู่ที่ทางตำรวจเขา ปิดเวลาตำรวจเขาปิดเขาออกราชกิจจา ปิดทำไมเราไม่ไปโวย บางคนมาที่จะไปเลี้ยวตำรวจโบกให้ไปนู่นเลยไปกลับรถหน้าอำเภอเลยซึ่งตรงนี้ไปกลับรถหน้าอำเภอร่วมห้ากิโลแล้วก็วนกลับมาซึ่งพอได้รับความไม่สะดวกตรงนี้ทุกคนก็ไม่ไปกันพอไม่ไปกันก็ละมานี้ผมขอเรียนให้ทราบว่า หมู่ไอซอยนนนท์เนี่ยนะ ซอยนนนท์ถนนยังเป็นของเอกชนอยู่นะ ซึ่งถนนตรงนั้นก็ไม่ใช่เขตรับผิดชอบของผมนะ มันติดกับเทศบาลเมืองบางบัวทอง แล้วเวลาถนนชำรุดทรุดโทรมเนี่ยเทศบาลบางบัวทองก็ไม่ได้มาดูแลนะ บางรักพัฒนาจะต้องไปดูแลหนึ่ง ก็คือเป็นการบรรเทาก็คือเอาพวกหินคุกหินอะไรเนี่ยเอาไปโรยใหม่เพื่อให้มันเรียบ เนี่ยเมื่อสองวันฝนตกหนักมาเนี่ยมีปัญหาอีก เป็นเวิ้งใหญ่แล้วก็เป็นทางที่ว่าขรุขระก็ ศิลปการ ที่อยู่ในเวิร์กเนี้ย ก็คือใช้เส้น ซอยนนนท์นี่ให้แยกกันเลยนะ นะแล้วคนที่อยู่ทานทองหนึ่งทานทองสอง นะและใกล้เคียงให้ใช้ซอยลงแก๊ส ซึ่งตรงนั้นทำดีแล้วแล้วคนที่เลยชัยพฤกษ์ชลดาและแถว พฤกษาสาม บางคูรัตให้ใช้เส้นวัดลาดประดุก รถมันก็จะกระจายออกกันไป นะครับแล้วทีนี้มันก็จะมาติดเส้นหน้าเทศบาลนี้ ซึ่งตรงเนี้ยได้ ทำงบไว้แล้วเดี๋ยวจะต้อง เอายางมาตอยเทถนนใหม่เพราะว่ามันชำรุดทรุดโทรมแล้วก็ บางจุดเนี่ยมันเป็นโพรง นะมันเป็นโพรงแล้วมันทะลุไปรถวิ่งก็ไม่สะดวก เส้นนี้เดี๋ยวจะต้อง overlay ใหม่ ถามว่าคนมาใช้เส้นนี้มันก็ติดขัดปัญหาอีกโรงเรียนกสินธร โรงเรียนเอกชนที่มีชื่อเสียง คนทุกคนก็อยากให้ลูกมาเรียนโรงเรียนที่มีชื่อเสียงท่านรู้เปล่า เมื่อก่อนเนี่ยรถไม่ติดนะ
ท่านสสครับวันนี้เอ่อมีการประชุมการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในเรื่องของการเปิดทางเอ่อเข้าเข้าเทศบาลด้านหลังอะมีการสรุปว่าเป็นยังไงบ้างอะ
ก็วันนี้นะครับจริงๆเวทีนี้เรา ขอให้ทางเทศบาลนะเป็นเจ้าภาพในการจัดรับฟังเสียงพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ มีพี่น้องประชาชนมาร่วมงานก็น่าจะประมาณเกือบร้อยคนนะครับ ก็จะมีผมแยกเป็นสามประเด็นหลักนะครับ ประเด็นแรกก็คือผู้ที่มีความประสงค์จะใช้ถนนเส้นนี้ นะครับ กับ กลุ่มของเทศบาลนะครับ ก็คือกลุ่มผู้บริหาร แล้วก็กลุ่มของประชาชนที่มองเห็นว่าการใช้ถนนเส้นนี้เป็นปัญหากับเขานะครับ เราก็ได้รวบรวมปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การ จากพี่น้องประชาชนที่เขาอยากประสงค์จะใช้เส้นนี้คืออยากให้มีการเปิดเป็นช่วงเวลาก็ยังดีนะครับสองก็คืออนุญาตให้มีการแลกบัตรเขาก็รับได้นะครับสามก็คือในเรื่องของ การประชาสัมพันธ์เส้นทางอื่นๆ หรือว่าการเยียวยาเขาในเรื่องของเส้นทางนนท์หากเส้นทางนี้ ไม่เปิดใช้บริการนะครับผมแล้วก็มีกลุ่มผู้ประชาชนผู้ใช้งานในพยาบาลเทศบาลเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเป็นกลุ่มผู้ออกกำลังกายนะครับ ก็มันจะมีเรื่องอันตรายในการใช้รถใช้ถนนภายในครับมันเป็นสถานที่ราชการ อันนี้เราก็เข้าใจนะครับ ก็บทสรุปวันนี้จริงๆ จริงๆผมไม่ได้อยากให้มีการลงคะแนนหรือว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นการรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะรวบรวมประเด็นปัญหาในแต่ละหัวข้อนะครับ แล้วก็นำเรียนไปยังท่านผู้บริหารของเทศบาลเมืองบางรักพัฒนา ให้เขาทำหนังสือชี้แจงมาเป็นทางการนะครับ เรื่องนี้มันจะได้ข้อยุตินะครับผมจากทางเทศบาล
ก็คือตอนนี้ยังไม่มีบทสรุปใช่ไหมครับว่าจะเปิดหรือจะปิด
ครับ ตอนนี้ก็คือบทสรุป
คือต้องรอ
ก็คือเดี๋ยวรอเป็นหนังสือจากทางเทศบาลว่าเขาจะมีนโยบายเรื่องนี้อย่างไรนะครับ แล้วก็ไซน้อยนะครับ คือผมมาได้นำเรื่องนี้ เข้าไปหารือหลังจากได้รับหนังสือจากทางเทศบาลเมืองบางรักพัฒนานะครับ สภาผู้แทนราษฎรเข้าไปนะครับ ไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม บอกว่าให้นำเอกสารตัวเนี้ยเข้าไปศึกษาถึงแนวทางความเป็นไปได้ในการก่อสร้างเพื่อบรรเทาความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ